สวัสดีครับ พบกับ Mine-Animator นะครับ วันนี้นะครับผมไม่ได้คิดจะมาสอนอะไรใครหรอกครับ เพราะตอนนี้ผมปวดแขนผมถือกล้องไปด้วย ผมถือโทรศัพท์ไปด้วยถ่ายไปด้วย ผมเลยคิดอยากจะมาโชว์คลิปที่ผมสร้างให้เพื่อนๆทุกคนได้ดู สองร้อยแป๊บนึงนะครับ อืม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 เละเละเละโอเคครับ นี่คือส่วนหนึ่งของคลิปที่ผมสร้างไว้แล้วนะครับ จะให้ดูใกล้ๆครับจ้าจ้าอุ้ยยอชึกตายยอชึกตายยอชึกแป๊บหนึ่งโอเคครับ ต่อไปนะคะก็เป็นอีกคลิปหนึ่งของผม คลิปนี้มันอาจจะไม่ค่อยไอ้นี่อะไร ดูนะครับ นี่ครับ อ้าว เพสิครับ แป๊บหนึ่งนะครับ อันนี้เป็นคลิปที่ผมทำขึ้นเล่นๆครับ มันเลยไม่นี่อะไร
เอาใหม่ดิ
นี่เขาเอาใหม่แล้วเอาใหม่ครับคนวิ่งหนีย่อเอื้อล้มสะดุดไฟ นี่ปล่อยไฟใส่ แล้วนี่ครับมันปล่อยไฟใส่ skeleton ไม่ได้ skeleton เลยยิงไฟใส่ตัวนี้ โอเคครับ
เอาใหม่
อย่าพึ่ง ต่อไปเราก็จะไปชมอันอื่นกัน นี่ครับ พวกเราซอมบี้เต้นกันตืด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  butterfly and gentleman ตืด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 โอเคครับ ต่อไปนะครับ เราก็จะไปดูคลิปหนึ่งของผมกันทำไมไม่มาหรอครับ นี่ครับ นี่คือคลิปไอ้นี่ครับ คลิปเออแบบนึงนี่ครับ คือว่าซอมบี้มันจะฆ่าโกเลมครับแต่มันฆ่าไม่ได้ มันก็ควงสว่านชนโกเลมแต่มันก็ไม่ได้ เลยล้มลงไปแล้วโกเลมก็เอาแขนแทงหน้ามันแล้วก็ทับมันครับปัก โอเคครับ ไม่ได้ ต่อไปก็จะไปดูในแอนิเมชันเลยนี่ครับ อันนี้แหละครับ อันแรก เป็นอันแรกที่สุดของผม แล้วก็เป็นอันที่ผมภูมิใจมากที่สุดครับ ถึงจะเป็นอันแรกแต่ก็เป็นคลิปที่ภูมิใจมากที่สุด ที่จริงตัวนี้มันไม่ใช่คนนะครับ มันคือฮีโร่บาย ดูจะให้ดูครับ นี่ครับฮีโร่บายแป๊บนึงนะครับ เอาใหม่เอาใหม่
ดูใกล้ๆ
นี่ครับตายครับ ซอมบี้ตาย นี่มันมา ชืบปล่อยดาบชืบ ชืบชืบชืบปึ๊บว้าชับ ชึบตายโอ้ยเจ๋ง นะครับผมชอบคลิปนี้มากที่สุดแล้ว โอ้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 เปิดผิด ผมเสียงแหบนะครับท่านผู้ชมก็น่าจะรู้ ใช่ครับผมเสียงแหบตลอดแหละ นี่ครับ นี่คือ สองตัวนี้มันสู้กันแล้วโกเลมแพ้ แล้วทีนี้มันก็สู้กับวิเทอร์ เธอไปหัวไปชุบชุบหลบได้หลบได้ ดาบไปชองหัวชองหัวชองหัว เอาใหม่นะครับ เราจะมาดูภาพเมื่อกี้ใหม่กัน โอเคครับ เดี๋ยวเราจะมาดูภาพตอนที่วิเทอร์ตายกันใหม่ ดาบครับดาบเพชร ไปครับดูหัวดูตรงกลางหัววิเทอร์นะครับหัวอีกสองอันไม่ต้องไปยุ่งกับมัน ดูตรงกลางวิเทอร์ดี ชึบผ่ากลางแล้ว มองไม่เห็นไปกด stop เอานะครับไปกด pause โอเคครับ
เอาสู้กับซอมบี้มั่งดิ
ต่อไปไปดูคลิป ไปดูคลิปนี้นะครับ เป็นคลิปที่ เป็นคลิปที่ตัวเนี่ยครับ ตัวเกมตอนที่ผมโหลดมาเขามีให้ เขามีมาให้เลย นี่ครับเหมือนจะโชว์เรา นี่ครับพวกซอมบี้มันเต้นนะครับแล้วก็แมงมุมด้วย เต้นอยู่ในสปาว ดึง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  ดึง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  ดึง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  เหมือนเพลงแพนเวซอมบี้ โอเคครับ คลิปของผมนะก็ไม่มีอะไรมากแค่แค่อยากโชว์ส่วนคลิปหน้านะครับผมจะมา
เอาโกเลมสู้กับ
สอนวิธีการทำนะครับ
ซอมบี้มั่งดิ
โอเคครับ ส่วนวันนี้หรือคลิปนี้ก็สวัสดีครับ